สวัสดีครับ อุ่นเครื่องนะครับ กับ Counter Strike 2นะครับ ยิงยิง ยังไม่ได้ซื้อปืนนะครับ ไปไหนละเมื่อกี้ แค่อุ่นเครื่องไม่เยอะก็เล่นของจริง โอ้โห เกม Counter Strike 2นะครับ เกมนี้ ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ครับ อีเกิลนะครับ ปืนนี่แรงมากนะครับ เหยี่ยวทะเลทราย เราย่องเข้าข้างหลังเขานะครับ เข้าหัวสองคนนะครับ สองศพนะครับ สวยงาม อีกคนไปไหนเอ่ย ฟรีหรือเปล่า ฟรีหรือเปล่า ฟรี โดนมีด โดนมีดเลยฟรี โดนเชือก ไม่ซื้อปืนนะครับ รอเก็บตามศพนะครับ ตานี้ โอ้โห โดนสไนยิงเป็ด โอ้ยน้ำบักแตงโมแตงโมเลยเลยแตงโม จะเอกันจะเอกันเราเห็นก่อนเขาเห็นก่อนใครเห็นก่อนเราเห็น เห็นพร้อมกัน อ้าวหลังหักไป ชนะเหมือนเดิม ใครยิงเราแก้แค้นดีกว่า นายจะเดียวกับฉันเหรอ sniper ได้เลย นี่แต่ฝั่งโน้น มา6นะครับเราเหลือแค่4คนนะ โอ้โห โดนก่อนเข้าหัวยิงไม่ถูก งานเข้า ตายตั้งแต่หัววัน โอ้โหดักเยอะมากแล้ว เกมหน้าลุย เข้า เกมหน้าแล้วบุกเข้า บ้านนะครับฐานบุกไอ้นี่เยอะ กดกำเยอะนะครับ บุกเข้าบอมเบียครับ โล่งๆนะครับ โดนลอยหลังเพื่อนตายหมดแล้วด้วย อ้าวชนะแล้ว AK สไนป์อยู่ไหน ไม่มีสไนป์ คนน้อยจังเลยด่านนี้ ชานไม่ค่อยมีคน โอ้โหไม่ได้ยิงใครเลย ชนะไวเกิน ใครโยนระเบิดทิ้ง มีคนเก็บละ บุ้มบุ้มบุ้มแบมแบม วิ่งสวนเลนปืนเขานะครับเน่าแล้ว ตอนนี้พวกนายต้องโดนฉันเก็บแล้วล่ะ เพื่อนไปไหนหมด ไม่มีสโมกเปิด แค่4ตัวไว้ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วแพ้จนได้ เอาวัน นี่เราจะแพ้อีกแล้วเหรอ ยิงมันสองเจ็บสองไปเลย สวยงาม เลือดเต็มร้อยด้วย บอมบอม มีคนดัก มีคนดัก sniper วาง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 โอ้ยอยู่บนหัวไอ้ตัวหนึ่งนะ sniper หัวน้ำ sniper หัว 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 หัวนายหัว โอ้ ตาย sniper กันเยอะมากครับ เราเล่นปืนอะไรดี snipe แล้วเราก็ snipe บ้าง จัดไป เขาขึ้นแทงกันยังไงนะผมขึ้นไม่เป็น ไม่ขึ้น มันขึ้นยังไงเนี่ย ไม่ต้องขึ้นแล้วล่ะท่าทาง อ้าว ตาย เผา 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 ไม่โดนเหรอ เอา ข้างหลัง ไอ้บ้า อันนี้ก็อยู่ในควันยังไม่ตายอีก โอ้ อะไรวะ โคตรงง ลุยแหลกอย่างนี้ต้องลุยแหลก ของขึ้นแล้ว ต้องลุยแหลก โอ้โห มีคนดัก sniper อีกแล้ว คนน้อยไป มีกี่คนนั่นน่ะ ทำไม แล้วก็ตาไม่ดีซะด้วยโดนสไนป์ดัก โอ้แพ้โดนหัว มันก็โลเหมือนกันหลบที่เพื่อนมันโลแล้ว โดนเผาทีนี้ แค่นั้นแหละ อ้าว นี่แอบไม่ยอมโผล่เลยตายไปสิ ฝืดมากเกมนี้ฝืด หมดแต่อ้อมนะ โดนเก็บหมด มี snipe เหลือไหม sniper มีเหลือไหม ตายแล้วกู โอ้อยู่ข้างหลังอีก แอบดีจัง สอยมันดิ sniper sniper สอยมัน เออ โอ้โห มาตอนไหนอีก แมตช์ตัดสินครับ นายเล่น snipe ใช่ไหมเพื่อน
We must win. Flashbang. Flashbang. Smoke.
เอาคืนนะจ๊ะ โอ้โห น่าจะแพ้ น่าจะเก็บ snipe มาอัดหัวมันสักหน่อย